สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่งอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันนั้น เป็นประสบการณ์ของผู้ชายท่านหนึ่งที่เขานั้นไปพบเจอมาตอนสมัยที่เขานั้นกำลังบวชเป็นพระครับ เรียกได้ว่าการบวชเป็นพระในครั้งนี้ของเขา เขาได้เจอกับเรื่องราวประหลาดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับไหนจะเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่เจอนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วไหนจะเรื่องราวแปลกๆในขณะที่เขากำลังบวชอยู่ มันมีแต่เรื่องที่มันไม่สามารถหาคำตอบได้จริงๆครับเขาเลยตัดสินใจนำเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รับฟังกันครับว่าการไปบวชของเขาในครั้งนั้น เขาได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆมาบ้าง ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งชื่อว่าคุณตูนครับคุณตูนเนี่ยได้ส่งเรื่องราวมาบอกให้ฟังครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่สมัยเขาบวชเนี่ย เขาไปพบเจอกับเรื่องอะไรแปลกๆมาแบบเยอะแยะมากมายซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเองก็เคยได้ฟังเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังอะครับว่าตอนสมัยผมไปบวชเนี่ยผมเจออะไรมาบ้างทำให้เขานั้นนึกถึงครับว่าสมัยตอนที่เขาบวชเนี่ย เขาก็เจอเรื่องราวที่มันไม่สามารถอธิบายได้เช่นเดียวกันโดยเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์ในสมัยที่เขานั้นเนี่ยไปบวชอยู่ที่วัดวัดหนึ่งแถวๆพระรามสอง ต้องพาทุกคนนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย มันเคยมีเหตุการณ์แปลกๆที่เขาเนี่ยไม่รู้ตัว มันเริ่มมาจากที่บ้านเนี่ยครับไปทำบุญที่วัดเราซึ่งวัดนี้อยู่แถวพระรามสอง ในที่พักเจ้าอาวาสเนี่ยซึ่งในครอบครัวเขาเนี่ยก็เข้าไปกันทั้งครอบครัวเลยครับ เพื่อที่จะไปถวายสิ่งของต่างๆตอนนั้นเองเนี่ยเขาอายุประมาณ ห้าหก ขวบเห็นจะได้ครับ ปรากฏว่าในกุฏิของเจ้าอาวาสเนี่ย มันจะมีดาบเหมือนกับดาบอะไรบางอย่างเป็นดาบมีดดาบสั้นๆเขาเองเนี่ยหยิบดาบเล่มนั้นครับ ขึ้นมา แล้วก็มารำใหญ่เลยครับ ญาติที่ไปตอนนั้นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเจ้าอาวาสเนี่ย คือตกใจมากครับ ท่วงท่าการรำมันเป็นการรำที่ดูแบบน่าเกรงขามมากๆ จนไม่มีใครกล้าทัก เว้นแต่หลวงพ่อครับ หลวงพ่อเนี่ยชื่นชอบหัวเราะชอบใจมากปรากฏว่าเนี่ยหลวงพ่อก็เรียกเขาครับมานั่งเขาเองเนี่ยก็เป็นนั่งแต่โดยดี หลังจากนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็ท่องคาถาอะไรสักอย่าง ในระหว่างที่หลวงพ่อกำลังท่องท่องไปนี้ครับ เขาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะหลับไปครับ ตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็งงเหมือนกัน ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรลงไปก่อนหน้านี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยมันคืออะไร หลังจากนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็พูดว่าอ่ะ เอ็งเอาดาบนี้ไป เอาไปเก็บไว้ที่บ้านบูชาไว้ซะ เขาเองเนี่ยก็หยิบดาบเล่มนั้นมากับมือหลวงพ่อครับตอนหยิบมาเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยก็งงเหมือนกันครับแต่ดูท่านก็มีความสุขที่ได้ดาบเล่มนี้กลับมาบูชาที่บ้าน หลวงพ่อเนี่ยก็กำชับอีกครับว่า ให้เก็บดาบเล่มนี้เนี่ยไว้บนหิ้งพระ แล้วค่อยให้เขานั้นพ้นอายุสิบแปด แล้วค่อยให้พ่อกับแม่เนี่ย เล่าเรื่องราวที่เขาเนี่ยหยิบดาบเล่มนี้ขึ้นมาลำให้กับตัวเขาได้รับฟังครับ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไร จะมีก็แต่พ่อกับแม่นี่แหละครับ ที่เก็บความลับมาได้ตั้งแต่เขาห้าขวบ จนเขาเนี่ยอายุสิบแปดปี ถึงจะได้รู้ครับว่าดาบเล่มนี้ที่บ้านเราบูชากันเนี่ย เพราะว่าเขานั้นเนี่ยไปหยิบดาบเล่มนี้แล้วขึ้นมาลำพ่อกับแม่เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นนี่คือเป็นอะไรที่ขนลุกมากๆแล้วไม่คิดด้วยว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาเอง ซึ่งพอเขาได้รับรู้ครับเขาเองก็งงๆเหมือนกันครับว่าตอนเด็กเนี่ยทำแบบนี้จริงหรอหรืออะไรยังไง แต่ก็ต้องยอมรับครับเพราะว่านี่มันคือเรื่องจริงที่พ่อกับแม่เล่าให้ฟัง จนมีอยู่ช่วงหนึ่งครับช่วงที่เขาเนี่ยก่อนจะอายุสิบแปดเป็นช่วงก่อนที่พ่อกับแม่เนี่ยจะเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังซะอีก เขาเนี่ยโดนผีอำแบบผีอำบ่อยมากๆครับอำจนถึงที่เรียกได้ว่า อำเป็นว่าเล่นเลย นอนปุ๊บก็โดนปั๊บเลยก็มี จนเขาต้องไปทำพิธีเหมือนกับพิธีตายแล้วก็เกิดใหม่ คล้ายๆกับบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนั่นแหละครับ โดยพระเนี่ยท่านเน้นย้ำไว้เลยว่า เขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีบุญวาสนาเยอะมากนะ จะทำถ้าเกิดทำเนี่ย มันจะมีสิ่งต่างๆคอยมาขอบุญตลอด แต่พ่อกับแม่เนี่ยก็ยืนยันครับ ว่าอยากจะให้เขาทำเพราะไม่รู้จริงๆเลยครับว่าจะทำยังไงโดนผีอำบ่อยมากจนแบบจนแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย หลวงพ่อก็แนะนำว่าถ้าหนักจริงๆเนี่ยลองไปบวชเป็นพระดูไหมเผื่ออะไรบางอย่างมันจะดีขึ้น เขาก็ตัดสินใจครับว่าโอเค คุยคุยกับพ่อกับแม่แล้วพ่อกับแม่ก็อยากให้บวชด้วยครับเขาเองก็ตั้งใจแล้วล่ะครับว่า ยังไงแล้วเนี่ยก็จะบวชให้พ่อกับแม่อยู่ดีตัดสินใจบอกพ่อกับแม่เลยครับว่าโอเคครับพ่อกับแม่เดี๋ยวผมจะบวชให้ ขนาดว่าตอนเป็นนาคเนี่ยวันที่ทำพิธี คนต่างๆที่มางานครับพวกแขกต่างๆที่มา คิดว่าเขานั้นเป็นพระไปซะแล้วครับเล่นไม่พูดไม่จากับใครตั้งใจฝึกท่องบทสวดตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เพื่อที่จะให้บุญได้สูงที่สุดครับ เขาเองเนี่ยใจนึงก็คืออยากทำเพื่อพ่อกับแม่ด้วยแหละเลยตั้งใจแล้วก็เหมือนกับว่ามีความที่จะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเรื่องภาษาบาลีใฝ่รู้ใฝ่เรียนเรื่องคาถาอะไรต่างๆพวกคำบวชเนี่ยคนที่บวชจะรู้ดีครับว่ามันเป็นการท่องยากมากๆถ้ายิ่งไปเจอวัดเคร่งๆเนี่ยที่เขาไม่มีการนำบวชหรือมีคนท่องเป็นไกด์ไลน์ให้ว่าจะต้องท่องอะไรเนี่ยถ้าต้องมาท่องคำบวชเองต้องมาจำเองเนี่ย จำยากนะครับสมุดหนังสือการท่องคำบวชเนี่ยมีเป็น สิบยี่สิบ หน้าเลยผมเองเนี่ยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับเลยรู้ว่าคนที่จะตั้งใจท่องคำบวชให้ได้จริงๆเนี่ย มันใช้เวลานานแล้วต้องเป็นคนที่แบบตั้งใจที่จะต้องไม่ทำอะไรวอกแวกเลยเพราะว่าคำบวชแต่ละคำเนี่ยเป็นภาษาบาลี มันจะต้องจำทุกอักขระให้ชัดเจน แล้วยิ่งช่วงที่ว่ามีคำบวชบางคำที่จะต้องเป็นการถามตอบกับพระอุปัชฌาย์เช่นว่าถ้าเกิดพระอุปัชฌาย์ถามมามนุษย์โซซีเราต้องตอบไปว่าอามะพันเตแล้วมันจะมีคำถามตอบเนี่ยอีกมากมายเลยครับ ไหนจะลำดับพิธีการอะไรต่างๆว่าคาถาบวชอันนี้จะต้องมาใช้กับลำดับนี้หลังจากที่พระอุปัชฌาย์เนี่ยท่องอันนี้ให้แล้วจะตั้งฉายาให้เราจะต้อง จำชื่อฉายาที่พระอุปัชฌาย์เนี่ย เอามาใส่ในคำบวชอีกทีนึงแล้วตอบท่านกลับไป มันเป็นการแบบเหมือนกับว่าเป็นการใช้ความจำแบบล้วนๆเลยครับ ด้วยความที่ว่าเขาเองเนี่ยคือตั้งใจมากๆครับในตอนสมัยเป็นนาคก็คือชาวบ้านที่มางานก็คือคิดไปเองแล้วครับว่าโอ้โหนี่น่าจะบวชน่าจะได้บุญน่าดูเลยนะเนี่ย จนเข้าสู่พิธีการทำขวัญนาคอะไรเสร็จปุ๊บมีการเลี้ยงฉลองนาคครับเช้ามาเนี่ยก็เข้าโบสถ์ทำบุญเช้ามาเนี่ยก็เข้าโบสถ์เพื่อทำพิธีอุปสมบทไอ้สิ่งที่ซ้อมมาทั้งหมดนี้ครับก็ได้ใช้เลยวันนั้นเนี่ยแขกมานั่งกันเต็มโบสถ์เต็มศาลา เขาเองเนี่ยด้วยความที่ว่าตั้งใจที่จะบวชเนี่ยคือพวกคำบวชนี่คือซ้อมมาอย่างดี พนมมือแล้วก็ท่องอย่างฉะฉานเสียงเนี่ยดังลั่นทั่วอุโบสถ พระพี่เลี้ยงพระต่างๆพระอุปัชฌาย์อะไรเนี่ยโอ้โหปลาบปลื้มกันมากครับ แถมพ่อกับแม่เนี่ยก็ยิ้มกันแก้มไม่หุบเลยครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาชมกันว่าโอ้โหลูกชายท่องคำบวชได้ดีนะโอ้โหท่องฉะฉานมาก วันทั้งวันเนี่ยวันนั้นก็คือกว่าจะเสร็จพิธีเนี่ยก็ปาเข้าไปช่วงเที่ยงแล้วหลังจากออกมาจากโบสถ์เนี่ยเขาก็มีการใส่เอ่อใส่บาตรพระใหม่กันใส่บาตรอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยกว่าจะเอาข้าวเอาของเครื่องบวชอะไรต่างๆเนี่ยไปจัดอยู่ในกุฏิ ปรากฏว่าในวันนี้ครับกุฏิที่ได้จำวัดเนี่ยเป็นกุฏิเดียวกับพระพี่เลี้ยงเลยครับ คือพระพี่เลี้ยงเนี่ยคือซุ่มซ้อมท่องคำบวชกันมาก็สนิทกันพอสมควร สิ่งแรกที่เข้ามาครับในค่ำคืนนี้เนี่ยพระพี่เลี้ยงบอกเลยว่า เดี๋ยวพระตูนเนี่ยไปส่งน้ำตรงนู้นเลยนะอ่าส่งน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มาเจอกับอาตมาตรงนี้ตรงนี้อะไรยังไง พระตูนเนี่ยก็ไปส่งน้ำครับไปส่งน้ำเสร็จปุ๊บกลับมาที่กุฏิ ปรากฏว่ากลับมาในครั้งนี้ครับเห็นพระพี่เลี้ยงเนี่ย ท่านเนี่ยกำลังสวดมนต์อยู่เตรียมตัวที่จะจำวัดแล้ว เขาเองเนี่ยก็นั่งรออยู่หน้ากุฏิครับ ให้พระพี่เลี้ยงเนี่ยสวดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเองเนี่ยจะสวดอีกทีนึงแล้วก็จะจำวัดเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าพอพระพี่เลี้ยงสวดเสร็จครับ เขาเองก็เข้าไปสวดต่อทันที พอหลังจากที่สวดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นั่งคุยกับพี่เลี้ยงได้สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ย พระพี่เลี้ยงก็สร้างความประหลาดใจให้กับเขาเลยครับ นั่นก็คืออยู่ดีๆ แกเนี่ยก็ให้ไฟฉายมาอันหนึ่งครับ แล้วบอกว่า อ่ะพระตูน เผื่อว่าอาตมาปิดไฟแล้วเราอยากจะท่องบทสวดอะไรเนี่ย ก็เปิดไฟฉายท่องเอาได้ตามสะดวกเลยนะ เพราะว่าแกดูแล้วครับว่าเขาเองเนี่ยเป็นน่าจะเป็นพระที่ดูตั้งใจมากๆเลยไม่รู้ว่าไฟฉายนี้เนี่ยพระพี่เลี้ยงเนี่ยตั้งใจให้หรือว่าแกล้งทำเป็นมุกตลกอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าเขาก็รับมาครับในค่ำคืนนั้นเนี่ยก็นอนจำวัดไปกับพระพี่เลี้ยง ในระหว่างที่กำลังนอนอยู่นี้ครับ เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากบนหัวของเขา เขาก็เลยตัดสินใจเปิดไฟฉาย ปรากฏว่าเวลาตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ย มันเป็นเสียงหมาเหมือนกับหมาวิ่งเล่นครับแล้วมันก็มีเสียงโซ่ เป็นเสียงโซ่เป็นคล้ายๆกับโซ่ตัวเนี่ยวิ่งกล้องแกล้งกล้องแกล้งกล้องแกล้ง เขาเลยตั้งสติครับ แล้วก็นึกดูว่าไอ้ที่มาของเสียงเนี่ยมันมาจากไหน ปรากฏว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดังมาจากหลังกุฏิ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับโซนกึ่งหญ้ากึ่งป่า หมาที่วัดเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่ตรงนี้เท่าไหร่ แต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคือมันดังชัดมากๆครับ ว่าดังมาจากบนหัวของเขา ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับในคืนนั้นเนี่ยก็จำวัดต่อ เพราะว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเหน็ดเหนื่อยมากับการทำพิธีทั้งวัน ไหนจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนี้อีก เลยตัดสินใจจำวัดต่อครับ ก็ในระหว่างที่กำลังหลับตาไปอยู่นี้ มันก็มีอีกเสียงหนึ่งครับ ดังขึ้นมา ไม่ใช่เสียงหมาวิ่งมีโซ่อะไรนี้แล้ว แต่คราวนี้ เขาได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นกันมาจากบนชั้นสองของกุฏิ ด้วยความที่ว่ากุฏิที่เขาจำวัดอยู่นี้ มันเป็นกุฏิที่มีหลายชั้นครับ แล้วชั้นที่เขาอยู่เนี่ยอยู่ชั้นหนึ่ง ไอเสียงที่ได้ยินเนี่ย ดังมาจากชั้นสอง ด้วยความสงสัยครับ แต่ตัวเนี่ยยังนอนอยู่ นอนหลับตาฟังให้แน่ชัดครับว่า เสียงที่ได้ยินเนี่ย มันดังมาจากข้างนอก ดังมาจากข้างใน หรือดังมาจากข้างบน ก็นอนหลับตาฟัง จึงได้รู้ครับ ว่าเสียงที่ได้ยินนี้ มันเป็นเสียงที่ดังมาจากข้างบน กุฏิข้างบนเนี่ยไม่มีพระรูปไหนจำวัดอยู่ เพราะว่าเขานั้นเนี่ยเอากุฏิห้องนั้นครับ ไปทำเป็นห้องเก็บของซะแล้ว แล้วเสียงที่ได้ยินเป็นเด็กวิ่งอย่างสนุกสนานเนี่ย มันดังมาจากข้างบนได้อย่างไร ก็ตั้งใจฟังครับ อยู่ดีๆไอ้เสียงเด็กวิ่งเนี่ยมันก็หายไป แล้วทุกอย่างเนี่ยก็เงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงร้อง เพียงแค่อึดใจเดียวครับ อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงหวีดร้องแบบเป็นเสียงแหลมๆ แต่เสียงนี้เนี่ยมันดังลั่นสนั่นทั่ววัดเลย ทำให้เขานั้นรู้ทันทีเลยครับว่าไอ้เสียงนี้เนี่ย มันคือเสียงของอะไรบางอย่างที่ร้องสุดเสียงสุดชีวิต แต่ทางออกของเสียงนั้นเนี่ยมันมีเพียงแค่รูเข็ม ใช่แล้วครับ เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงของพวกผีเปรต ที่มาร้องขอส่วนบุญส่วนกุศล ทำให้ระหว่างที่กำลังจำวัดอยู่นี้ครับ เขาถึงกับจับหน้าอกอยู่สักพักหนึ่งเลย หัวใจเนี่ยเต้นแรงมากตัดสินใจลุกขึ้นมานั่งครับ มองไปทางที่พระพี่เลี้ยงนั้นนอนอยู่ พระพี่เลี้ยงเนี่ยนอนชิดกำแพงเลยครับ ท่านเนี่ยนอนหันหน้าเข้ากำแพง เขาเองเนี่ยก็ไม่กล้าไปปลุกครับ กลัวว่าถ้าเกิดไปปลุกพระพี่เลี้ยง หันหน้ามาเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่พระพี่เลี้ยงแล้วก็ หนักเลยนะครับเลยตัดสินใจเอาไฟฉายเนี่ย เปิดขึ้นมา แล้วก็นั่งสวดมนต์ครับ จุดไคลแม็กซ์จุดพีคเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย ในระหว่างที่เขากำลังเปิดสวดมนต์อยู่นี้ครับกำลังเปิดหนังสืออ่านบทสวดมนต์ ไอเสียงหวีดแหลมๆเนี่ยมันก็หยุดไปเลยครับ รวมไปถึงเสียงหมาเดินลากโซ่ แล้วก็เสียงเด็กที่มันวิ่งอยู่ตุบตับตุบตับเนี่ย เงียบหมดเลยครับ เงียบไปได้สักพักหนึ่ง กลับกลายเป็นว่ามันมีเสียงของเสียงดนตรีไทย ดังบรรเลงขึ้นมาเลยครับเป็นเพลงทำนองคล้ายๆกับงานรื่นเริง แต่แฝงไปด้วยท่าทีทำนองอย่างน่าฉงนครับ บอกไม่ถูกเลยครับว่าดนตรีนี้เนี่ย มันเป็นดนตรีบรรเลงเพลงอะไร แต่รู้ได้ครับว่าเครื่องดนตรีที่ได้ยินเนี่ยมีทั้งเสียงฉิ่งเสียงฉาบเสียงตะโพนเสียงระนาด เสียงกลับเสียงอะไรคือดังไปหมดเลยรู้เลยว่าเป็นเครื่องดนตรีไทย ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็พยายามมองหาที่มาของเสียง มองไปทั่วกุฏิเลยครับจนได้เห็นว่า มีด้านหนึ่งของกุฏินั้น มันเป็นกระจกบานเกล็ดสีขาวๆขุ่นๆปรากฏว่าแสงไฟจากนอกอาคารครับที่มันเปิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ส่องเข้ามาได้เห็น เห็นเป็นเหมือนกับมีใครบางคนครับ ยืนอยู่หน้ากุฏิ ลักษณะที่เห็นคือ ไอ้เงาเงานี้เนี่ย สวมชฎา เหมือนกับชฎานางรำ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าที่วัดเนี่ยกำลังมีงานรื่นเริงกันอยู่ สติเนี่ยแทบจะกระเจิงแล้วครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามบอกกับตัวเองครับว่า ตัวเองเนี่ยก็เป็นพระรูปหนึ่งแล้วนะผีเนี่ยกลัวพระจะไปกลัวอะไรวะกับแค่ผี ก็ตัดสินใจครับตั้งสติแล้วก็ท่องบทสวดมนต์ในหนังสือต่อไป แต่ที่มันแปลกคือ เขาไม่สามารถที่จะท่องจนจบบทได้สักครั้งครับ โดยจะเหมือนกับว่าอ่านวนซ้ำไปซ้ำมา พอจบบทปุ๊บท่องต่อก็เหมือนกับมาเริ่มต้นใหม่อีก หาคำตอบไม่ได้เลยครับว่าสิ่งที่เป็นอยู่นี้มันคืออะไร แล้วท่อนสุดท้ายของบทสวดเนี่ยจะท่องว่ายังไง ท่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือเวลาตอนนี้เนี่ยตีสี่ครึ่ง เป็นเวลาที่พระที่วัดนี้เริ่มที่จะตื่นไปเดินบิณฑบาตกันแล้ว รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือท่องจบเสียงทุกอย่างเงียบสงบหายไป ได้ยินเสียงพระบางรูปเนี่ยกำลังสรงน้ำกัน คือเอาง่ายๆเลยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะหลุดจากภวังค์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกลับเข้ามาสู่โลกปัจจุบันที่เขาควรจะเป็น ตอนเองก็แปลกใจมากครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็ตัดสินใจลุกไปสรงน้ำเพื่อที่จะไปบิณฑบาตเช่นเดียวกับพระรูปอื่น วันนั้นเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากบิณฑบาตแล้วครับ ก็มาเล่าให้กับพระพี่เลี้ยงฟังว่า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเป็นยังไง พระพี่เลี้ยงบอกว่าเออเมื่อคืนเนี่ยก็แปลกเหมือนกันอาตมาเนี่ยนอนหลับสนิทไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่คิดว่าสิ่งที่พระตูนเห็นเนี่ย มันน่าจะเกิดจากที่ว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีบุญและก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้แบบตั้งใจจริงๆอะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเลยอาจจะทำให้ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เข้ามาขอส่วนบุญมาขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ เพราะการบวชเนี่ยมันเป็นบุญที่ใหญ่ส่วนในเสียงดนตรีที่เขาได้ยินเนี่ยเขาก็ถามพระพี่เลี้ยงเช่นเดียวกันครับว่ามันเกิดจากอะไร พระพี่เลี้ยงเนี่ยก็ได้สรุปว่าเสียงดนตรีที่ได้ยินเนี่ย มันน่าจะเป็นงานรื่นเริงคล้ายๆกับว่าพวกเหล่าเทวดามาเฉลิมฉลองยินดีแล้วก็รับบุญกับเขาไปด้วยกันละมั้งเพราะว่าหลังจากวันนั้นครับ ก็ไม่ได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆหรือเหตุการณ์อะไรอื่นๆอีกเลยครับจะมีหนักก็คือแค่วันแรกนั่นแหละครับที่เขาได้ยินทั้งเสียงโน่นนี่นั่นรวมไปถึงเสียงดนตรี ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนเลยนะครับ ที่เวลาบวชวันแรกเนี่ยเจอเรื่องแปลกๆตัวผมเองเนี่ยก็เจอเช่นเดียวกันครับเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปใน อี พี ก่อนๆนู้นว่าตอนที่ผมบวชเนี่ยผมเจออะไร ใน อี พี นั้นเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยนะครับว่าตอนสมัยที่บวชครั้งแรกเนี่ยเจออะไรมาบ้าง ผมขออนุญาตจะอ่านให้ฟังนะครับว่ามีผู้ฟังทางบ้านท่านไหนเนี่ยที่คอมเมนต์เกี่ยวกับการเห็นวิญญาณในวันที่บวชครั้งแรกกันบ้างอย่างมีคนหนึ่งครับที่ได้เขียนเอาไว้ชื่อว่าคุณตะวันครับคุณตะวันเนี่ยบอกว่าผมก็เจอตอนผมบวชเมื่อปีห้าห้า บวชตอนเช้าพอตกเย็นมีคุณยายในหมู่บ้านตาย แกเป็นคนที่ชอบมาทำบุญนอนจำศีลที่วัดช่วงเข้าพรรษาเป็นประจำ ตอนนั้นเนี่ยกุฏิของเขาเนี่ยเต็มท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็เลยให้ไปอยู่หน้าห้องเก็บสังฆทานข้างหน้าจะเป็นลูกกรงสามด้านมองเห็นข้างนอกหมดตกกลางคืนสักเที่ยงคืน เขาเห็นยายแก่ใส่ชุดขาวครับมากวาดลานวัดดังแกกแกก พอมองออกไปเห็นเต็มสองตาเลยครับขยี้ตาอยู่สองสามที ก็ยังเห็นอยู่ครับว่ายายคนที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปตอนเย็นเนี่ย มายืนกวาดลานวัดอยู่ในตอนเที่ยงคืน เขาเองเนี่ยได้คิดในใจว่ากูบวชวันแรกเนี่ยกูเอากูซะแล้วเหรอวะเนี่ยเลยตัดสินใจรีบนอนแล้วก็คุมโปงอธิษฐานในใจครับว่าบุญที่ทำมาในครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะบุญใดเนี่ยทำมาทุกภพทุกชาติผมขออุทิศให้กับยายคนนี้ทันทีขอให้ยายไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่ามาทำให้ผมกลัวเลย หลังจากนั้นมาก็มีเหตุการณ์อื่นอีกเยอะแยะเลยครับที่เกิดขึ้นมีหลายคนเลยครับที่พบเจออย่างคุณนิติพันธ์เนี่ยบอกว่าย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วครับได้บวชเป็นพระตอนอายุ ยี่สิบหก ที่ต่างจังหวัด จำได้ดีเลยว่าบวชคืนที่สามเนี่ยเจอผีเปรตมาขอส่วนบุญเต็มๆ ตอนเช้าเนี่ยมาเล่าให้กับเจ้าวาดฟังได้รู้ครับว่า เปรตตนนี้เนี่ยไปไหนไม่ได้เพราะมีผลกรรมมันบาปหนักจะมาคอยขอส่วนบุญจากพระในวัดเนี่ยเป็นประจำเลย ซึ่งก็ยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องเลยนะครับเกี่ยวกับพระบวชใหม่ที่เจอ ต้องบอกเลยครับว่าใครที่คิดว่าผีกลัวพระเนี่ยลองคิดใหม่นะครับยิ่งบวชเนี่ยบุญยิ่งเยอะ ยิ่งได้ใกล้ชิดกับพวกเขาเลยแหละครับเอาเป็นว่าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการบวชแล้วเห็นอะไรหรือเจออะไรแปลกๆอีกเนี่ยลองคอมเมนต์ให้เพื่อนได้อ่านกันหน่อยนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ไหนน่าสนใจผมจะปักหมุดไว้ด้านบนเช่นเคย สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เรา คือพวกเดียวกันครับ อย่าลืมนะครับผีไม่ได้กลัวพระ สวัสดีครับ
Tilly, Tili, Bom, the night birds are chirping. He is inside the house, who is it who can sleep? Tilly, Tili, Bom.